โอ้โห เพิ่มฉากตรุษจีนเข้ามาแบบอลังการงานสร้าง
Nice.
นะครับ ก็รู้สึกว่าสวยสดงดงามอยู่นะ ในการอัปเดตไปประมาณครึ่งวันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันบ้างว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะ จากที่ผมไปอ่านมาเนี่ย มันจะเพิ่ม อ่า จำพวก ไม่ใช่กิจกรรมนะ เป็นจำพวกเมทัลแบตนะครับ เพิ่มกล่องเข้ามา ให้เปิดได้ หนึ่งถึงสี่ ชิ้นนะครับ แล้วก็เห็นเขียนว่าลดราคาด้วยนะ ก็มาดูกันนะครับ เอ้า เฮ้ย มีรูป มีรูปอะไรแปลกๆเข้ามาในหน้านี้ไหมครับ รู้สึกว่าฉากก็จะเปลี่ยนไปนะ แล้วก็มีหน้าดาวน์โหลดรับของรางวัล เออ ผมก็โหลดไปแล้วนะครับผม ก็จะมีเชิญสหายเข้ามาจากมุมล่างซ้ายนะฮะ ก็ อ๋อ เหมือนกับเชิญคนมาเล่นนะครับ แล้วก็แจกของที่โคตรจะคุ้มค่าเลยนะฮะ นั่นก็คือตั๋วเหลืองนะครับผม แล้วก็ อืม อี เอ็กซ์ พี พลังงานใช่ไหม อัพตัวละครอีก สามสิบ หน่วย สีส้มนะครับ แล้วก็เงินอีก คุ้มค่านะครับ ก่อนอื่นอัปเดตเสร็จเนี่ยก็เข้ามาดูที่ซองจดหมายกันทุกคนอยู่แล้วฮะ อ๋อก็จะมีแจก กระบองเหล็กหนึ่งกล่องนะครับ แน่นอนได้ตุ้ยแน่นอนว่าไม่มีใครเปิดได้เป็นตัวอยู่แล้วครับผม ก็กับเงินอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ ก็ ก็อัปเดตไปครึ่งวันค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ แล้วก็มีตัวละครที่เข้ามาใน ในนี้นะฮะ ในตู้ตั๋วแดงนะครับผม นั่นก็คือ โจซี่นะฮะ โจซี่หรือโจอี้ โจตีโจ โจซี่ใช่ไหมอ่านถูกปะ ก็ ให้มาสำหรับสายฟรีนะครับ ที่จะมาสุ่มเอามันไปเป็นโมเดลนะ ตั้งในตู้โชว์นะครับผม <laughs> แล้วก็มีในส่วนของ ผมไม่เห็นมันจะลดราคาเลย มันก็ สามสิบห้า บาทเท่าเดิมเนี่ย แต่มันแค่แตกต่างกันที่ว่าข้างในมันจะไม่มี ไม่มีแบบของอย่างอื่นแล้วนะครับ มันจะเขียนว่า หลังเปิดก็จะได้ชิ้นส่วนเมทัลแบตเลยนะฮะ หนึ่งถึงสี่ ชิ้นนะครับผม ถ้าคนจะเก็บในช่วงนี้เนี่ย คนสมมติคนจะเก็บนะ ถ้าแบบดวงไม่ดีเลย หนึ่ง ชิ้นต่อหนึ่งกล่องเท่ากับผมเนี่ย ต้องซื้อประมาณ แปดสิบ กล่อง ถ้าซื้อเก็บทุกวันประมาณ แปดสิบ วัน สามสิบห้า บาทประมาณ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ได้แน่นอนนะฮะ เมทัลแบตไปยืนเป็นโมเดลในตู้โชว์นะครับ หนึ่งตัวนะครับ
Заткнись! Тише. Катя! Что? Чего у меня такой дурацкий интернет?
Ooh.
ครับผมแน่นอนนะ เพราะว่ามันไม่มีการสุ่มในตัวดำใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เพราะว่ามันมีแค่ให้ซื้อนะครับผม สงสัยคนสงสัยคนมันชอบตัวนี้มากนะ <laughs> ก็เลยต้องแบบขายดองกันสักหน่อยสักสามสิบห้าบาทนะครับสามสิบห้าบาท คิดดูครับว่าคนมาเล่นเกมนี้กันกี่คนเนี่ย ก็ อืมสมมติเอาคร่าวๆนะครับ มีสายเติมสักหนึ่งหมื่นคนต่อวันนะฮะ ซื้อแค่กล่องสามสิบห้าบาทพอไม่นับกล่องอื่นนะ ประมาณหมื่นคนก็จะได้ประมาณ สามแสนห้านะครับ ประมาณนะฮะ อันนี้โคตรเยอะนะครับ อื้อหือนี่มันเก็บออมกระปุกออมสินของ จี เอ็ม ของแท้นะครับผม แล้วก็มีโหมดอะไรเข้ามาที่เพิ่มเข้ามาอีกหน่อย ผมแบบอยากได้กิจกรรมใบลีมากเลยอ่ะ มันไม่มานะครับผม ก็อันนี้นะครับ ผ่านด่านได้สามสิบครั้งนะฮะ คือต่อยไซตามะรวดเดียวสามสิบรอบนะครับผม ก็ค่อนข้างจะมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับสิบครั้งเพราะว่าแค่ขยันกดขึ้นนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเพิ่มจะเพิ่มเข้ามาให้คนแบบขี้เกียจกดเข้ามากดสามสิบรอบนะครับ มันก็รู้สึกมันมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาครับ <laughs> กดสิบครั้งแต่กดบ่อยๆมันก็ค่าเท่ากันนะครับท่านผู้ชม อ่าก็ตอนนี้ก็เห็นมีอะไรเข้ามานะ เข้ามาใน อ่าผมไม่แน่ใจอ่ะ เข้ามาในโซนร้านค้านี่นะครับ เห็นว่าเขาจะเพิ่มช่องอะไรเข้ามาสักอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่ดูกันก่อนนะครับ เพิ่มช่องอะไรมานะ น่าจะเป็นช่องส่วนของ ไม่ใช่โซนรางวัลเลย โซนนี่นะครับ น่าจะแยกกันแบบนี้นะ รายวันสัปดาห์นะครับผม แยกเป็นสามส่วนตรงนี้นะฮะ ให้ เหมือน เหมือนทำนองว่าให้เราดูง่ายขึ้นนะครับ ใช่ปะเหมือนมันแยกตรงนี้มาปะผมก็ไม่ค่อยเข้าหน้านี้เท่าไหร่นะครับ ก็ อ่า คนที่ผมไม่รู้ว่าก่อนหน้ามันมีอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันเพิ่งมาทำไม่ได้สังเกตเลยนะครับหน้านี้ <laughs> ถ้ายังไง มันเปลี่ยนแปลงหน้านี้ยังไงก็อธิบายผมได้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ ผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับ ดูแพ็กเกจแต่ละอันเนี่ย โอ้โหผมจะเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดนะครับ ซื้อมายังต้องสุ่มต่ออีกนะครับสองร้อยกว่าบาท ได้สี่ร้อยยี่สิบเพชร แล้วก็มาสุ่มของรางวัลเนี่ยฮะ อันนี้คือทำเพื่อ หลังจากซื้อสุ่มรับไอเทมมันต่อไปนี้ โอ้โห ใครจะไปได้ไอเทมดีๆล่ะครับ โอ้โห แน่นอนว่าเปอร์เซ็นต์ออกไอเทมที่อยู่ด้านเขียวๆด้านล่างเนี่ย ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ แน่นอนอ่ะ อันนี้ยังคุ้มกว่าอีกนะครับ <laughs> ก็ จบไปแล้วครับกับการอัปเดต ในครึ่งวันของเราที่แสนจะคุ้มค่านะครับ เดี๋ยวเราลองมากดชวนเพื่อนเล่นนะครับ น่าจะเป็นผมยังไม่ได้ลองกดนะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการชวนเพื่อนนะครับ เนี่ย ก็เลื่อนเข้าไปชวนนะครับผม โอ้โห คุ้มค่าที่รอคอยจริงๆครับ จี เอ็ม เฮ้ย